การสร้างเรื่อง สร้าง โรคหรืออำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้ทักษิณได้กลับเข้าเรือนจำ หรือไม่ และก็ในคำร้องของเรานะครับถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ถ้าเกิดว่าทาง โรงพยาบาลตำรวจเขาอ้างว่าป่วยจริง เราแนบรายชื่อแพทย์ตามที่เราระบุไว้ เมื่อวานนี้นะครับทั้ง6ท่าน และก็ให้ย้ายตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่เรามั่นใจเชื่อใจนะครับมากที่สุดนะครับ เป็นผู้ สอบสวนโรคโดยมีทีมแพทย์ที่เราเสนอชื่อไปเข้าไปร่วมพิสูจน์ร่องรอยโรคทุกอย่างรวมทั้งร่องรอยการผ่าตัดตามอ้างด้วยครับ
ครับคือเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนออกมาทีนี้คืออยากจะให้มีการตรวจสอบยังไงเพิ่มเติมครับ
ส่วนนี้เราแนบเรื่องไปแล้วครับเราก็จะให้ทีมแพทย์ เข้าไปร่วม ไม่ใช่ชันสูตรสิร่วมพิสูจน์นะครับก็จะมีทีมพิสูจน์ตรงนั้นนะที่เก่งที่สุดคือหมอพันทิพย์นะครับ ไปพิสูจน์ร่องรอยการผ่าตัด พิสูจน์ บาดแผลภายในนะครับซึ่งหมอพันทิพย์จะเก่งในเรื่อง ส่วนนี้นะครับแต่ก็จะให้หมอพันทิพย์เป็นผู้เข้าร่วมสอบสวนร่องรอยการผ่าตัดเพื่อเอามาเปิดเผยต่อประชาชนครับ
ส่วนเรื่องที่พี่โอมพูดเมื่อวานนะว่ามันเหมือนกับมีการปกปิดเรื่องข้อมูลนะอันนี้มองว่ามีนัยยะอะไร
ตรงนี้พี่โอมไม่ใช่พี่โอมคนเดียวนะครับประชาชน ทั่วทุกซอกของประเทศไทยนะครับ สงสัย และสื่อโซเชียลเนี่ยตอนนี้แทบแตกเลยครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับนักโทษคนนี้เขาใช้อภิสิทธิ์อะไรอ้างคำเดียวว่าเขาป่วย แล้วนอนสบายเลยคืนละ 8,500 ห้องระดับ ซุปเปอร์ VIP โรงพยาบาลตำรวจ เงินส่วนนั้นภาษีประชาชนนะครับเอาไปปรนเปรอนักโทษ อย่างนั้นมันถูกต้องหรือไม่ นะครับ พี่มองว่าไม่มีความเป็นธรรมนะครับไม่มีความเป็นธรรมกับประชาชนทั้งประเทศที่จ่ายภาษีตัวพี่โอมเองก็จ่ายภาษีแต่ไม่ได้จ่ายภาษีเพื่อให้ นำมาปรนเปรอนักโทษคนนี้นะครับหรือนักโทษคนอื่นเป็นกรณีพิเศษ และเชื่อว่าคนไทยทั่วประเทศไม่ได้ต้องการจ่ายภาษีเพื่อให้เอามาปรนเปรอ นักโทษคนใดคนหนึ่งครับ
เห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะต้องอยู่เกิน30 วัน
อ๋อหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับเขาออกแถลงแล้วว่า ทางราชทัณฑ์แถลงแล้วว่า หมอลองความเห็นว่าให้ นะครับให้ ทักษิณเนี่ยอยู่ต่อโดยคำนึงถึง ชีวิตของคนไข้ พี่โอมได้อ่านประกาศแล้วแบบ นั่งมึนสตันไป3 วิครับ เฮ้ยมึงได้เหรอที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีหลักฐานพิสูจน์โรคเลยไม่รู้เป็นโรคอะไร แล้วอ้างมาผ่าตัดอ้างความดันขึ้นพี่โอมวันหนึ่งความดันขึ้น140 150 180ทุกวันปกติครับของคนวัยนั้น คุณอ้างความดันขึ้นแล้วคุณจะนอนอยู่โรงพยาบาลอย่างนั้นไม่ได้ครับคุณเป็นนักโทษ แล้วประเด็นที่สงสัยจริงอ่ะ คุณเอาตัวเขาเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพจริงไหม ถ้าจริงเปิดหลักฐานมา แล้วคุณใช้สิทธิ์บอกเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพ เข้าเรือนจำกรุงเทพ แล้วเข้าไปไม่กี่ชั่วโมงแล้วไปนอนอยู่ โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ยื่นเรื่องขอพระราชอภัยโทษ ตรงนี้ เราจะค้นหาพิสูจน์ทราบได้ว่าเขาไปเข้าไปอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจริงไหมนะครับ ถ้าไม่จริงเนี่ยตอนนี้พี่โอมแจ้ง ตามม.157 กับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้ง5คน เบื้องต้นแล้วนะครับที่แถลงข่าวเมื่อวันที่22 สิงหา ทั้งหมด5คนเนี่ยที่ตอนนี้เรื่องอยู่ที่ปปช.ทั้ง5คนเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอน ในวันนี้ ก็จะแจ้งสอบสวนแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเพิ่มเติมนะครับ ส่วนอธิบดี กรมราชทัณฑ์หรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่ยื่นหนังสือไว้แล้วถ้าเกิดไม่มีการสั่งการใดๆหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อไปครับ